สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาแนะนำการทำกระดานเจลนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ เราจะอยากจะให้ดูกระดานอันนี้ก่อนนะคะ กระดานอันนี้เป็นกระดานแม่เหล็ก ที่เราหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ เด็กๆก็จะชอบซื้อมาเขียนเล่นกัน อย่างนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำกันเองเป็นใช้วัสดุที่ง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถที่จะนำวิธีการนี้ไปใช้ได้กับเด็กๆ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของท่านนะคะ หรือในโรงเรียนต่างๆได้เลยนะคะ กระดานเจลที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ทำสำเร็จแล้ว วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูก่อน อย่างเช่น วาดเป็นหัวใจ เห็นไหมคะ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถลบได้ก็โดยการ ลูด ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูจริงๆเลยนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ อันดับแรกเลย คือถุงพลาสติก เราจะใช้เป็นถุงซิปล็อกนะคะ แบบนี้ อย่างที่สอง คือตัวเจล เจลนี้คือเจลใส่ผม สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ซื้อแบบคุณภาพไม่ต้องดีมากก็ได้นะคะ ซื้อแบบราคาเบาๆก็ได้ ไม่ต้องแพงมาก อย่างที่สาม สีผสมอาหาร กากเพชร กาวน้ำ แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูค่ะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องนำเจลใส่ผมเนี่ย ใส่ในถุงซิปล็อก ขั้นตอนนี้เราอาจจะให้เด็กเนี่ยช่วยเราบีบก็ได้ เพราะว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กด้วยนะคะ เด็กๆก็จะชอบในขั้นตอนนี้ ให้เด็กบีบลงไป บีบให้หมดขวดไปเลยนะคะ เด็กๆจะบีบได้แค่ตรงนี้ พอใกล้จะหมดแล้ว ผู้ปกครองหรือคุณครูก็สามารถช่วยเด็กตรงขั้นตอนนี้ได้ บีบให้หมดขวดเลย เพราะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่มีแรงในการบีบมากนักนะคะ ก็บีบให้หมดไปเลย โอเค ต่อไปเราก็ใช้อีกหลอด